ผมเป็นแต่เรื่องบุญนะครับฤทธิ์เดชทั้งหลายซึ่งกสิณอภิญญาผมไม่เคยมีนะครับฌานสมาบัติไม่มีสักอย่างนะพูดง่ายๆนะงั้น อย่าทำย้ำคำนี้ถ้าทำคือจำเป็นสุดขีด นอกนั้นคุณให้บุญเข้าไป เขาหลุดไม่หลุด วางอุเบกขากรรมของเขา แค่นี้นะครับ
ข้อต่อไป ถามว่าการส่งวิญญาณไปปฏิบัติธรรม เราสามารถส่งวิญญาณได้ทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ส่งได้ถ้าจะส่ง เมื่อก่อนเนี่ยผมส่งกันคือตอนนั้นเนี่ย ผมยังไม่ได้บอกเริ่มกระจายว่าขอทางนู้นทางนี้เนี่ยจนทั่วไปเนี่ยเขาช่วยสอนปฏิบัติธรรมตอนนั้นผมเก็บเลยตอนนั้นซ้อมอยู่กับลูกสาวอะนะยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกนะหน้าบ้านก็เป็นลานขนาด2สนามบาสอะ ก็เลย คิดอยากช่วยวิญญาณก็เลยเรียกรวมวิญญาณที่ลำบากทั้งชัยนาทเลยนะครับ แน่นทั้งสนาม เราก็จะทำยังไงก็ตอนนั้นพูดตรงๆก็คือลูกก็ได้มโนก็อาศัยลูกเป็นพี่เลี้ยง นี่เรียนจากลูกนะพูดตรงๆนะ ลูกสาวนะครับ ก็เลยบอกเอ้าให้ลูกไปส่งเขาทำไงก็เลยถามทำไงบอกหนูขอบารมีพระพุทธองค์อธิษฐานเป็นตะกร้าใหญ่ๆแล้วให้วิญญาณนั้นลงไปอยู่ในตะกร้าแล้วแกก็อธิษฐานเนี่ยตะกร้านั้นด้วยบารมีพระพุทธองค์นั้นลอยวุดไปส่งในที่ต้องไปส่งนะเมื่อก่อนนี้เอาส่งปัจจุบันก็คือส่งวัดซุงเอาแค่นี้ดีกว่านะ แต่ตอนนี้ถามว่าจะต้องทำไหม ไม่ต้องก็ได้ครับ ทำไม รู้สึกอาทิตย์ที่แล้วนะกับแอดมินที่ห้องทำงานเนี่ย นะ <coughs> ก็เลย มันมีวิญญาณเข้ามาอยู่แล้วมันไปเกะกะกวนเขา มันมีเด็กนะมีเด็กแล้วเด็กมันซนอ่ะ คือทางผู้ที่ดูแลในวิทยโรงเรียนเนี่ยเขา ก็เก็บมาส่งข้อสอนปฏิบัติธรรมแต่บางส่วนนะมันเป็นแม่ลูกอ่อนนะลูกมันเล่นน่ะแม่มันทำมันก็ซนนี่ทีนี้ครูก็นอนเวรก็กลัว ก็เลยเรียกรวม บอกถ้าปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวเดือดร้อนนะถ้าเข้าพระเอาหมออะไรมาไล่อ่ะนะเอาอย่างนี้ ใครจะไปวัดท่าซุงบ้างเดี๋ยวจะส่งให้ ทุกคนก็ มันเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้จักว่าวัดท่าซุงนั้นเป็นยังไง อยู่ๆจะให้เขาไปเขาไม่รู้จัก ผมทำไงป่ะผมก็เลยขอบารมีพระพุทธองค์ขอนำภาพ ของวิญญาณที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุง มาให้เขาเห็น นี่คือวิธีพลิกมุมพลิกก็เรียกพลิกเกมนะฮะ พอให้เขาเห็นแล้วถามว่าใครสนใจมาตอนนี้เองทั่วหมดเลยมากันเต็มหมดอ่ะส่งไป ก็แปลว่า <coughs> ถ้าผมจะส่งไปก็คือ มันเริ่มเยอะแล้วชักจะวุ่นวายมันมีบางทีเด็กนักมันก็ซนน่ะ ถึงจะส่ง แต่จริงๆแล้วทุกที่เนี่ย เขาเก็บวิญญาณแล้วนะครับทุกที่เลยแม้แต่บ้านคุณที่ถามเนี่ยไม่รู้ใครละนะ
ที่ที่มีคนตายได้เหรอครับ
ทุกที่เขาทำกันหมดแล้วนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วย ทั่วเลยรู้ได้ไง ก็เคยเรียกวิญญาณป้าจากสหรัฐไปตายอยู่นู่นนะมีลูกหลานอยู่นู่นแถวไหนก็ไม่รู้แคลิฟอร์เนียหรือที่ไหนเนี่ย ก็เลยขอให้มาก็เลยพอมาถามป้าเหาะมาได้เหรอ เรียกป้ามาคุยกันนะชื่อประจิต ได้บอกแกเหาะมาไม่ได้หรอกแต่ว่าเทวดาที่นั่นพามา ก็เลยถามป้าเอ้าที่นู่นเขาทำกันเหรอเขาบอกเขาก็สอนปฏิบัติกันนะอันนี้คือเขาบอกนะไม่ได้รู้เองหรอกนะครับญี่ปุ่นก็เคยถาม มีภรรยาเป็นคนไทยแล้วสามีเป็นญี่ปุ่นทีนี้เขา ตายหรือไงจำไม่แม่นละนานมากนะก็เลยต่อถามปรากฏว่าโอ้ทางนู้นเขาก็ทำกันนี่นะ ที่จีนก็เคยถามว่าอะไร มีคนไปตายปักกิ่งแล้วญาติเขาให้ตาม แล้วปรากฏเขาไม่กลับ เขาไปให้เซียนไหนไม่รู้ไปดู เซียนบอกยังอยู่ที่ปักกิ่ง นะแต่ว่าเขาเอากลับไม่ได้ แล้วก็เลยโทรมาหาผมยังไงก็ไม่รู้ไปรู้มาจากใครก็ไม่รู้บอกช่วยหน่อยเอาลูกชายกลับบ้านด้วย ให้กลับมาเมืองไทยนะแล้วผมต่อไป ทำไงผมก็ดึงวิญญาณเข้ามาคุยกัน ทำได้ยังไง ขอบารมีพระพุทธองค์ แผ่บารมีของพระองค์ท่าน นำวิญญาณนี้มา คุย ผมไม่ได้ใช้ฤทธิ์นะสังเกตนะ ผมใช้อธิษฐานทั้งนั้นเลย ไม่มีฤทธิ์สักอย่างนี่ผมบอกแล้วนะถ้าคุยกันเสร็จเขาบอกเขาไม่มาหรอกเขาปฏิบัติที่นู่นจนจะเป็นเทวดาอยู่แล้วจะมาทำไมเสียเวลา เดี๋ยวเขาเป็นแล้วเขามาเมื่อไหร่ก็ได้อะโดนตอกหน้ากลับมานะครับ ก็บอกเอาที่นู่นเขาสอนอะไรกัน เขาบอกว่าที่ปักกิ่งเขาสอนพุทโธ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเราก็รู้จากเขาบอกนะไม่ได้รู้เองหรอก นะครับงั้นทุกที่เขาสอนอยู่แล้ว
แล้วก็ถ้าจะให้เข้ามาเนี่ยคือเขาต้องได้รับความเต็มใจจากผู้
ถ้าอยู่ๆไปบอกเขาว่าไปวัดท่าซุงไหมเขารู้จักไหมล่ะวิญญาณ ถ้าไม่รู้แล้วเรายังอยากให้ไปได้ไหมก็ขอบารมีพุทธองค์นำภาพการปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุงมาให้เขาดู 1 2ขออนุญาต ท่านที่ดูแลแถวนั้นที่เก็บวิญญาณนี้มาสอนขออนุญาตท่าน มารยาท นะครับขอนำวิญญาณนี้ไปส่งที่นู่น นะ
อันนี้จะทำเฉพาะที่เป็นคนใกล้ชิดดีกว่าครับเป็นญาติเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ที่เขารู้จักดี
ส่วนมากไอ้ที่จะต่อจะเก็บจริงๆพูดตรงๆกับผมก็เฉพาะหมู่ญาติและใกล้ชิดนอกนั้นโดยสาธารณะปัจจุบันไม่เก็บมันไงบอกบูให้เขาเก็บกันแล้วจะไปแย่งเขายังไงเรา นะนอกจากว่าเกี่ยวข้องจริงๆก็จะทำเพราะอะไรก็มันเกี่ยวกับเราอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเฉพาะด้านเฉพาะคนนี่เฉพาะบุคคลนะโดยสาธารณะไม่เก็บ เขาทำกันหมดแล้ว
ต่อไป มีวัดในกทมที่ไหนที่ทำบุญแล้วได้บุญเหมือนทำบุญเหรียญทองบ้างหรือเปล่าครับแล้วมีที่ไหนแนะนำบ้าง
ไม่มีอ่ะ บุญเหรียญทองมีที่วัดท่าซุง
ที่เดียว
ที่เดียวเพราะว่าพระจุฬามณีจำลองอยู่ตรงนี้ ท่านอธิษฐานไว้ยังไงแล้วก็ไม่ทราบแต่หลวงพ่อวัดท่าซุงทำไว้สุดยอดมาก นะ ศิษย์ในวัดยังไม่ค่อยรู้เลยจนผมเปิดขึ้นมาจนเหรียญทองขายดิบขายดีตอนนี้นะน่าคิดเปอร์เซ็นต์ดอกเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปหาแม่ชีที่เขารับผิดชอบตรงนั้นนี่เห็นแล้วจำได้เลย
ใช่ใช่
ว่าโอ้มาแล้วชุดนี้ชุดชัยนาทเขาจะเรียกแบบนี้
เพราะว่าเขา แต่เขาไม่เคยอ่านนะแกก็ปฏิบัติตามแนวของสายหลวงพ่อวัดท่าซุงก็บอกดีนะ แต่แกก็ ชื่นชมนะว่าเรา บอกกล่าวเรื่องบุญเรื่องกุศลให้คนจนได้ผลขนาดเนี้ยนะ ทั้งที่ไม่ได้มีมาปฏิบัติธรรมที่วัดแต่ดันศึกษาได้ขนาดนี้ก็ ทางกระชมอะนะแล้วก็บอกเขาก็ผมก็บอกทางบุญให้เขานะทำให้เธอเหรียญทองแต่มีแต่ที่วัดท่าซุง
แล้วมีแนะนำวิธีการทำบุญทองคำที่ไหนในประเทศได้บ้าง
ก็พระพุทธรูป พระเจดีย์ที่เป็นสาธารณะ สาธารณะคือไม่ใช่ของใคร นะครับ ก็ที่กรุงเทพก็มีเยอะไป ที่เขาไปกราบไหว้กันเยอะๆที่ไหนบ้างก็ไปเถอะ
อนุญาตให้แปะทองคำได้ทองคำแท้ที่ซื้อจากตลาดไปแล้ว10
นั่นแหละนั่นแหละ
กว่าบาท
นั่นแหละแต่ขอเพราะว่าทองคำแท้นี่ก็คือตอนนั้นก็หาว่าจะทำยังไง คนตั้งไกลๆจะต้องให้มาวัดท่าซุงก็เหมือนหลงวัดนะหลงบุญหลงวัดมันไม่ถูก
อีกอย่างนึงก็คือไอ้ที่เขาหล่อพระนะครับครู
สุดยอด
ตามสถานที่ที่เขาหล่อพระหรือว่าเขาสร้างพระ
สุดยอด ถ้าได้อันนั้นผมยังคิดทำอยู่เนี่ยตอนนี้ผมมีทองแม่อยู่นะ4 บาท คิดอยู่นะ จะตัดเป็นท่อนๆท่อนหนึ่งต้องให้แม่เพราะของแม่ เติมให้แม่แหละ อีกท่อนหนึ่งก็ของตัวอีกท่อนหนึ่งก็จะให้เมียอีกท่อนหนึ่งก็จะให้ลูก หย่อนลง นะ ก็คืออยากทำของจริงเหมือนกันนะ4 บาทก็ไปคนละบาท ก็มันก็ไม่น้อยนะบาทหนึ่งเดี๋ยวนี้นะนี่คือที่จะทำนะครับผมอยากทำนะตั้งใจไว้แล้วนะครับแต่วันไหนก็ต้องความเหมาะสมนะแต่ขอหล่อพระพุทธรูปเท่านั้นนะ
หรือไม่ก็เงินที่สร้าง หล่อพระหรือทำในเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ทำอะไร
ก็คืออย่างเช่น ร่วมสร้างพระประธานในโบสถ์
อันนั้นวิหารทาน
ก็บริจาคเงินแต่ว่าไปซื้อทองคำที่วัดซื้อทองคำให้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นได้ถ้าเกิด
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ร่วมซื้อทองหล่อพระ
หล่อเททอง นั่นนะครับ
ได้ทางนั้นได้
แต่ว่าเราบริจาคเงินก็ได้เหมือนกัน
เงินที่ไปซื้อทองนั้นได้
ก็ได้ใน
เพราะเจตนามันเป็นตัวตั้งนะ
เหมือนเขาจะเอาไปใช้หรือเปล่านั้น
ถ้าไม่ใช้บรรลัยนะครับคนเอาไปอ่ะบรรลัยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
นะมันก็
แล้วแต่
คือไม่ห่วงนะพูดตรงๆนะผมเอง อย่างผมมีพระเครื่องเยอะเนี่ยตอนนี้ผมก็เอาไปสร้าง ที่สุโขทัยนะเพลินเปิดเว็บเจอ สร้างสมเด็จองค์ปฐมที่วัดป่าถ้ำแม่ย่านะครับ คนที่ ดำเนินการอยู่ชื่อคุณสวรสนะ ผมก็เขาไม่รู้จักกันหรอกแต่ผมส่งพระหลวงพ่อศิลานาคปลกให้ไป100 องค์นะ โดยที่ผมไม่รู้จักอาจจะผมดูโดยสภาพแล้วก็ มองด้วยปัญญาแล้วของจริงไง นะผมก็ส่งไป ช่วย นะครับตอนนี้ก็ยังเผยแพร่อยู่ในเว็บ Google เข้าไปก็เจอครับ สร้างองค์ปฐมสร้างสมเด็จองค์ปฐมที่วัดป่าธรรมยาคือ